วันนี้แม่ผึ้งจะทำนะคะ เยลลี่องุ่นเคียวโฮเคลือบช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตไมโลนะคะทุกคน อ่า ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะเอาองุ่นเคียวโฮนะคะ มาเคลือบ มามามาดูกันทุกคน วันนี้นะคะ แม่ผึ้งกับน้องพราวนะคะ จะมาสาธิตนะคะว่าเยลลี่องุ่นเคียวโฮ กินกับอะไรอร่อยที่สุดค่ะ แม่ผึ้งนะคะจะมีนะคะวิธีการรับประทานเยลลี่องุ่นเคียวโฮนะคะ รวมกับเครื่องดื่มแล้วก็ของอื่นๆนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ลองชมกันดูนะคะว่าทานเยลลี่องุ่นเคียวโฮแบบไหนแล้วอร่อยที่สุด โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ แม่ผึ้งนะคะเตรียมมานะ กล้วยค่ะ กล้วยหอมนะคะ แล้วก็นมรสกล้วยค่ะ วันนี้นะคะ แม่ผึ้งจะทำเมนูเยลลี่องุ่นเคียวโฮบานาน่าค่ะ เครื่องดื่มคำปายคำปาย apple cider นะคะ วันนี้นะคะ แม่ผึ้งจะทำเครื่องดื่มนะคะ เยลลี่องุ่นเคียวโฮคำปายค่ะ แล้วก็นะคะต่อไปนะ อันนี้นะคะนี่เลยหาได้ง่าย ๆนะคะ ในตู้เย็นยาคูค่ะ วันนี้นะคะแม่ผึ้งจะทำเครื่องดื่มเยลลี่องุ่นเคียวโฮยาคูค่ะ
ค่ะ
อ่าส่วนอันนี้นะคะแปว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 แม่ผึ้งจะทำเยลลี่องุ่นเคียวโฮเคลือบช็อกโกแลตค่ะทุกคน แต่มันไม่สำเร็จนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ลองชิมเลย ว่ามันอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้จะลองชิมให้ดูด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย น้องพาวเอาเมนูไหนดีคะ เอาช็อกโกแลตกล้วยแล้วกันนะคะ มา เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย ขยับไปตรงนี้นิดนึงนะลูกนะ เดี๋ยวโดนมีด
ค่ะ
อ่า นี่เลย อ่ะเริ่มต้นนะคะ เยลลี่องุ่นเคียวโฮ บานาน่าค่ะทุกคนนะคะ แม่ผึ้งก็เตรียมกล้วยหอมมานะ แต่เอาชิ้นเล็กๆนิดนึงนะคะ ใส่มากน้อยตามใจชอบเลยจ้ะ แต่แม่ผึ้งจะใส่แค่ครึ่งลูกพอนะคะทุกคน อ่า อึ๊บ นี่เลยค่ะทุกคน เยลลี่องุ่นเคียวโฮนะคะ ที่แม่ผึ้งซื้อมา เราจะมาดูซิว่ากินกับอะไรแล้วอร่อยใช่ไหมคะ โอเค
ค่ะ
เยลลี่องุ่นเคียวโฮบานาน่า
เอาอันนี้ค่ะ
อ่ะ สีม่วงนะคะ อ่า วิธีการนะคะเหมือนเดิมค่ะ ปุ๊บ อ่า แตกแล้วก็เอายางออกไปด้วยนะคะทุกคน สีเขียวหน่อยไหมอ่ะโอ้โห แตกดีมากๆ โอ้ โอเคปะ โอ้ ว้าว เป็นไงลูกหน้าตาน่ากินไหมเอาอีกสักลูกไหมเอาสีชมพูอีกสักลูกไหม
น่ากินค่ะ ได้ค่ะ
อืมแตกเลยแตกง่ายๆเลยนะคะอ่ะ อู้โอเคอันนี้นะคะ เมนูนะคะ เยลลี่องุ่นเคียวโฮบานาน่าค่ะ ลิ้นจี่นะคะทุกคนนี่ โอเคนี่ค่ะ อือหือแตกง่ายมากๆอ่าเครื่องดื่มคำปายนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องดื่ม apple cider นะคะ ที่แม่เพิ่งซื้อมานะ ว้าว อันนี้นะคะจะเป็นเมนูเยลลี่องุ่นเคียวโฮคำปายค่ะ
หนูเอารสลิ้นจี่สตรอเบอรี่
อ่ะ โอ้โหอ่ะนี่ค่ะทุกคนดูนะคะ อ่า แตกง่ายดายมากแต่ว่าอย่าลืมเอาออก
อย่าลืมเอาออกนะคะ
เอา
เพราะว่าถ้า
เอาสีเขียวมั่งสีเขียว
เพราะว่าถ้ากินถุงมือเข้าไปจะปวดท้อง
ใช่ค่ะ ดูให้ดีนะคะ โอเค อันนี้ดูสิ นี่ค่ะ โอ้โห อุ้ยน่ารักอ่ะอ่ะพอพอขวดเดียวก็พอแล้วลูก ตอนแรกนึกว่าพออ่ามาเลยมา เดี๋ยวขอแนะนำทีละเมนูนะคะ อันนี้เมนูแม่ผึ้ง อันนี้วางไว้ก่อน แป๊บนึงลูกแป๊บนึงค่ะ อ่าทุกคนทุกคนมาลองชิมกันนะคะเริ่มต้นจากอันนี้เลยค่ะ เยลลี่องุ่นเคียวโฮบานาน่านะคะทุกคนอันนี้แม่ผึ้งก็ใส่องุ่นเคียวโฮสตรอเบอรี่ แอปเปิลเขียวแล้วก็รสองุ่นเคียวโฮค่ะแล้วก็มีกล้วยแล้วก็มีอ่านมนมรสกล้วยเอาน้องพาวชิมลูก
กล้วย
อ่ะชิมองุ่นเคียวโฮไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิธีการชิมนะไม่ไม่กินทั้งลูกนะลูกมันใหญ่เดี๋ยวติดคอ น้องพาวลองชิมดูลูกอ่ะลองตักแล้วชิมดูนะคะ
อืมอืม
อืม ตักดีๆจับช้อนดีๆลูก เป็นไงลูกกินกล้วยเข้าไปด้วย ว้าวเป็นไงคะ
อร่อย
ทุกคนเดี๋ยวแม่ผึ้งจะชิมให้ดูนะคะอันนี้จะเป็นเมนูนะคะเยลลี่องุ่นเคียวโฮบานาน่าค่ะ อืม อืม อร่อยมากเลยค่ะเพราะว่า อันนี้นะคะเมื่อกี้แม่เพิ่งกินองุ่นเคียวโฮรสแอปเปิลเขียวนะคะ มันก็จะเปรี้ยวๆค่ะ ส่วนเอ่อก็จะมีหอม รสนมรสกล้วยนะคะ แล้วก็จะมีกล้วยด้วย มันก็จะ คลุกเคล้าเข้ากันมากเลยค่ะ รู้สึกว่ามันจะเป็นหอมหวานนะคะ แล้วก็หนึบๆค่ะทุกคน เมนู องุ่นเคียวโฮช็อกโก้ค่ะทุกคน อ่ะเดี๋ยวแม่พึ่งนะคะเนี่ยก็จะเป็นองุ่นเคียวโฮนะคะ ผสมกับช็อกโกแลตนะ อ่ะ นี่จ้ะ อ่ะ อ่ะ อ่า เป็นไงคะ เดี๋ยวไม่ค่อยพูด เดี๋ยวค่อยพูด เดี๋ยวแม่พึ่งชิมก่อน องุ่นเคียวโฮผสมช็อกโกแลตนะคะ อืม อันนี้นะคะ จะเป็นองุ่นเคียวรสองุ่นเคียวโฮนะคะ ก็จะมี ความหอมขององุ่นนะคะ แล้วก็ผสมกับ ช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตของแม่พึ่งเป็นช็อกโกแลตไมโลนะคะ มันก็จะหนึบหนึบหวานหวานแล้วก็มีกรุบกรุบนะคะของ ช็อกโกแลตไมโลค่ะ อืม อันนี้ก็เข้ากันดีนะลูก นะ องุ่นเคียวโฮช็อกโก้ค่ะทุกคน ใช้ได้ใช้ได้ โอเคค่ะ
อืม
อ่า ติดคอแล้วกินน้ำ อันนี้จะเป็นเมนูองุ่นเคียวโฮคำปายค่ะทุกคน อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำ apple cider นะคะ เมนูองุ่นเคียวโฮคำปาย อ่ะน้องพาลองชิมดูสิลูก อืม เป็นไง
อร่อย
อร่อยอีกแล้ว แป๊บนึงนะ อ่ะ เดี๋ยว เอากัดลูกกัดนะคะ ไม่กินทั้งลูกนะ กัดนะ กัด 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 เอาฟันหน้าตัด เออ อ่า เป็นไงลูก อ่ะ เดี๋ยวแม่พึ่งชิมให้ดูนะคะทุกคน อันนี้นะ อืม อือหือ อันนี้แบบมันจี๊ดๆอะเนาะ เหมือน เหมือน เหมือนกับว่ามันมี เหมือนกับเป็นโซดาด้วยอะค่ะ นะคะ เออ เข้ากันดีนะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเยลลี่นะคะ องุ่นเคียวโฮ ผสมน้ำคำปาย apple cider นะคะทุกคน นี่เลย อืม อืม แอปเปิลกับลิ้นจี่ อืม อืม อร่อยค่ะทุกคน มันซ่าๆด้วย อืม อืม ต่อไปนะคะ จะเป็นเมนูสุขภาพค่ะ เยลลี่องุ่นเคียวโฮ ผสมยาคูค่ะ เคียวโฮยาคู อ่ะ อ้าว หน่วยชิม อืม เป็นไง อ่ะ เดี๋ยวกินอันนี้เข้าไปด้วยลูก กัดนะคะ เอาฟันหน้าตัดนะ อืม กัด อืม อืม นั่นแหละได้แล้ว อ่ะ เป็นไงลูก อืม อืมอืมอันนี้เด็ด มันคือเยลลี่องุ่นเคียวโฮสตรอเบอรี่กับลิ้นจี่ใช่ไหมคะ แล้วมันก็เข้ากับยาคูมากๆเลยอ่ะ มันหวานหวานเปรี้ยวๆหอมๆมาลูกโอเคไหมคะ อือหืองั้นเรามาชนแก้วกัน แม่เอาแก้วนี้เองอ่ะน้องพาวเดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวขอชนแก้วก่อนนะคะทุกคน เยลลี่องุ่นเคียวโฮคำปายและเยลลี่องุ่นเคียวโฮยาคูค่ะ อืม อืม โอ้โห เยี่ยมมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ แม่ผึ้งกับน้องพาวนะคะ ก็จัดเมนูนะคะ เยลลี่องุ่นเคียวโฮ กินกับอะไรอร่อยที่สุดนะคะ น้องพาวชอบเมนูไหนลูก เดี๋ยวอย่าเพิ่ง <laughs> น้องพาวอยากกิน น้องพาวชอบเมนูไหนที่สุดคะ
น้องพาวชอบเมนูเยลลี่องุ่นเคียวโฮยาคูค่ะ
โอ้ ส่วนแม่ผึ้งนะคะ ชอบเมนูนี้เลยค่ะ เยลลี่นะคะองุ่นเคียวโฮบานาน่าค่ะทุกคน เพื่อนๆคะ อย่าลืมนำวิธีการรับประทานเยลลี่องุ่นเคียวโฮแบบไม่จำเจนะคะ ของพวกเราทำทานดูนะคะ คำแรกติดใจ คำต่อไปอร่อยมาก ใช่ไหมคะน้องพาว
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ผึ้งและน้องพาวด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย